เอาเรื่องของโครงการคนละครึ่ง
ค่ะ
อันนี้หลายคนก็ชื่นชมบอกว่าดีนะก็กระจายเม็ดเงินไปสู่ ร้านค้ารายย่อยได้เยอะนะครับโครงการคนละครึ่งนี่นะฮะ
ค่ะ อืม
วันละไม่เกิน150 บาททั้งหมดก็ไม่เกิน
ใช่ค่ะ
3,000 บาทนี่นะครับ
รัฐออกครึ่งหนึ่งเราออกครึ่งหนึ่งนะคะ
ครับ ทีนี้เนี่ยมันมีประเด็นล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยแหมหัวหมอเกิดขึ้นนะคุณศรี
อืม
มีคนหัวหมอเนี่ยทำแบบนี้เนี่ยนะครับก็คือมีร้านส้มตำนะฮะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนี่แหละ ทีนี้เนี่ยแอบ คิดราคาเนี่ยเกินจากเมนูจริงที่เคยคิดนะครับเพื่อหวังจะได้กินกำไรส่วนต่างตรงนี้เนี่ยนะครับลงบิลไม่ตรงกับราคาในเมนู เพิ่มราคาบวกเข้าไปเลยนะฮะนี่ บวกไปเมนูละ20 บาทบ้าง30 บาทบ้าง เนื่องจากว่ามีการใช้โครงการคนละครึ่งที่ทางรัฐบาลเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายแบ่งเบาภาระให้แก่ประชาชนแล้วก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขามีรายได้มากขึ้นนะครับ
อืม
มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับบอกว่าไปกินส้มตำที่ร้านหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าในเมนูเนี่ยนะครับ ราคาหนึ่งแต่พอคิดเงินลงบิลมาแล้วเนี่ย เขาคิดบวกเข้าไปกลายเป็นอีกราคาหนึ่งครับนี่นะฮะ ยกตัวอย่างเช่นเมนูตำโคราชปกติเนี่ย70 บาท พอคิดเงินลงบิลมาเนี่ยเขียนไปในบิลเนี่ย100 บาท เมนูตำไก่ยอจาก60 บาทบวกเพิ่มเป็น80 บาท เมนูตำป่าจาก60 บาทลงบิล80 บาทนะครับนี่นะครับ ดูสิฮะ
อ๋อ
คือคนกินก็ไม่ได้จ่ายเพิ่มขึ้นแต่ว่าเขาก็ คิดราคาเพิ่มขึ้นเพราะว่าเขาจะได้ไปกินไอ้ส่วนที่ เป็นเงินของรัฐที่ให้อ่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเงินในโครงการคนละครึ่งนั่นแหละ
ค่ะ
นี่นะครับ
คือรัฐเนี่ยเขาจะโอนเงินให้กับร้านค้าโครงการคนละครึ่งอะนะคะ ก็เลยจะมีเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ทางซิกแซกแบบนี้นะคะเพื่อจะกินส่วนต่างอย่างที่พี่จงว่าไปนะคะ
ครับ ครับ
โอ้ก็
นี่นะครับเขาก็บอกว่าเนี่ยฝากดูเป็นอุทาหรณ์ผู้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งแล้วไม่ดูบิลให้ละเอียดเนี่ยระวังกันด้วยนะครับนี่นะฉวยโอกาส
ค่ะ
แล้วก็ยังมีผู้ใช้ Facebook อีกรายหนึ่งออกมาโพสต์เรื่องที่ว่าร้านค้าทั่วไปร้านขายของชำเนี่ยแอบขึ้นราคาเครื่องปรุง อย่างน้ำปลาหรือว่าน้ำมันหอยขึ้นจากราคาเดิมนะครับ นี่นะ โดยมีข้อความบอกว่าโครงการจ่ายคนละครึ่งร้านค้าฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าจากปกติมากเท่าไหร่ให้ดูเอา นี่นะครับ
ค่ะ
ก็มีราคาอยู่ที่หน้าจอเนี่ยคุณศรีฮะ
65กับ38
ครับ
นะคะต่างกันทีเดียวนะนี่พอมีข่าวไปแบบนี้รัฐเองก็คงจะต้องไปตรวจสอบร้านค้าต่างๆที่เข้าลงทะเบียนด้วยล่ะค่ะ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมีข่าวว่าจะมีเฟส3ด้วยโครงการคนละครึ่งที่ว่านี้นะคะได้รับความนิยมมากเลย
ครับ
เดี๋ยวถ้ามีกลโกงมีอะไรที่มันดูซิกแซกไม่น่ารักแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวกลายเป็นว่า รัฐจะช่วยกลายเป็นเอาเปรียบกันเองซะอีกไม่ดี
ครับ
นะคะ